สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะ พาพี่น้องเลาะมาหายิงปลาเหมือนเดิมครับ
นี่กบนี่
ไป บ่าวเตอร์ว่าสิหาขึ้นแถวๆนี้ครับ มันเป็นหนองอยู่ในหัน เดี๋ยวเราจังเข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง ถ้ารุ่นถ้าติดตามเบิ่งกับบ่าวไก่ว่ามื้อนี้สิมานบ่ สิได้บ่ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ขึ้นต้นไม้กับบ่าวเตอร์แล้วจังถ้าติดตามเบิ่งพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่เฮาสิได้ปลาบ่ ไปครับ
ปลาขอนครับพี่น้อง
ปลาขอนก็มี มาไม้ไหมครับพี่น้องผม ไม้นั้นบ่มีปลาเลยครับ เห็นปลาคอหน่อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่งขึ้นโคกใหม่มาได้ พี่ครับพี่น้องปลากระสูบครับมึงปลากระสูบพี่ครับพี่ ปลากระสูบหลายตัวอยู่ครับพูดนะ เป็นฝูงเลยครับเอ้าว่านปลาคอว่าแม่นปลาดูตัวพี่น้อง นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ปลาดู จะดูหน่อยครับนี่ เป็นลายปลาจะดูหน่อยครับ ถ้ารุ่นตัวใหญ่ครับให้มีตัวที่ใหญ่กว่านี้จังน้อยกันจังว่ามัน ถ้าติดตามกันอีกครับ โดนครับผมโดน โดนครับพี่น้อง นะครับนั่น โดนครับโดนเต็มๆเลยครับ ปลาช่อนครับ กำลังเอาขึ้นมาครับพี่น้อง ขึ้นมาสิจ๊ะ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โดนกลางหลังเต็มๆเลยครับ บ่าวไก่กำลังหมุนขึ้นมาครับพี่น้อง อึด เขาป้าทางแขกรถ ปลาช่อนครับมือนี้ ปลาช่อนครับไซส์สวยๆ จัดหนึ่งแต้มครับมือนี้ ถ้าติดตามกันอีกครับ มันมาแล้ว มันลอยมาแล้ว พุ่งไปเลยครับ เป็นไงล่ะสายบัววิ่งเอาสายวิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้วสายวิ่งสายวิ่งแล้ว โดนครับโดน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  โดนแล้วครับโดนแล้ว จะโดนหน่อยครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว เอาลงไป พันข้างล่างแล้วครับ เดี๋ยวเบาไกลดึงขึ้นมาก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับจะโดนตัวมันของ เดี๋ยวมันพาลงไปของใหม่ข้างล่างครับบ่อไก่เขามันตัวใหญ่ หนามันใส ครับ แพ้ยิ่งเท่านี้ จุ๊บเลยครับ อ่ามันมันครับแต้มที่สอง ถ้าติดตามชมมึงอีกครับเบาเตอร์ก็ได้ยิ่งอยู่ครับจักเป็นสิไดจักตัวได้ยินแต่เสียงจึงถ้าติดตามรับชมกันอีกครับ มาเบิ่งรายได้เบาเตอร์ครับเบาเตอร์ยิ่งในปลากระสูบตัวนึงครับ
กระสูบหน่อย
กระสูบหน่อยตัวนึงกับบ่หน่อยก็ได้เนาะพุ่นสามนิ้วสี่นิ้วพุ่นละให้เตอร์ไปดอก อ่ะมันมันเดี๋ยวไปเบิ่ง อีกจักไม้สองไม้เลาะไปอีกสักก่อนพี่น้องไปติดตามกันครับ เบาเตอร์เห็นปลาคอแล้วครับ ปลาช่อนอยู่หันครับ จึกเฮ้ย เพียงได
ไม่รู้เอาขาแบบว่าอยู่ลุง
เบาไก่ว่าโดนนะครับพี่น้อง โดนแน่ๆ คิดว่า คิดว่าต้องโดนเฮ้
โดน โดนครับ
โดนโดนนะครับโดนแล้วโดนแล้วนั่น
เอาออกได้แล้วครับ
บ่หูแล้วครับ ค่อยๆดึงที่ครับ เออเอาขาด ขาดแล้วครับ
เอาขาดีๆ
ขาดแล้วครับ ขาดไปแล้วปลาขาดไปแล้วครับผม คือสิมันปลา ซ่อนครับ ปลาคอขาดไปแล้ว ถ้ารุ่นมึงตัวไหมครับ ครับผมพี่น้องมาไม้ไหมนะครับอุ้ยปลาปลาสูตรแบบไรครับพี่น้องพูดผลปลาคอตัวนึงครับผมพี่พี่น้องผม
อู้บ่คอ
ทำได้ผลเอาเบาเตอร์เบาเตอร์ยิงตัวนี้ก่อนยิงหัวนี้ก่อนเบาเตอร์
ถือว่าล่ะ
จักเดียวจักสิถือบ่ถือแล้วยิงยิงยิงตัวเบี้ยตัวงามอยู่ครับพี่น้อง มาถารุ่นเบิ้งเบาเตอร์สิยิงถือบ่พี่น้องผมอุ้ยปลาสูตรปลาสูตรครับเอ้า แดนนะครับยิงตัวใหญ่ก่อนเดือกยิงตัวใหญ่ อุ้ยขึ้นขึ้นฟูแล้วขึ้นฟูแล้ว อย่าติงอย่าติงอุ้ย อู้เถอะโดนปะ
บ่บ่บ่คิดว่าบ่ถือ
ฮะ บ่ถือ
บ่หูคือกัน
ห่วย
เอาถืออยู่
เอ้าโดนครับโดนโดนเสย พูดพูดเออเออเถอะเออฝีมือฝีมือ โดนนะครับ บาเตอร์ยิ่งโดนแล้วพี่น้องผม ได้ลุ้นแล้วมือนี้ ดึงขึ้นมา
โอ้โหพระตีนขาดซะล่ะ
นี่นี่กระสูบครับ มาลุ้นเบิ่งว่าอุ้ยตัวใหญ่อยู่ดิ หาอะไรกินแต่ปลาหน่อยไรตี้เจ้า อึดนี่ อุ้ยตัวใหญ่อยู่ดิพี่น้องผมพูดละปื้ย ตัวใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ กระสูบตัวนี้ อ่ามีหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวสิทาร้อยยิงเอาอยู่นี่แล้วครับก็เบาเตอ คำคำจังหน่อยจังเสียวเมื่อพี่น้องร้อยยิงเอาปลากระสูบม้วนนี่ก่อน อ้าวมันๆครับมันๆถ้าติดตามอีกครับผม ปลาคอตัวนึงครับพี่น้องอยู่ต่ำๆอยู่ครับตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องผม นี่ อยู่ต่ำๆครับบ่าวไก่ว่าสิลองยิงเบิ่งพี่น้อง จักสิฝีมือบ่ฝีมือ อยู่ต่ำอยู่ครับ นี่บ่าวเตอร์มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่นี่นี่ งอน้องงองอยู่นี่นี่
อีหลีบ่บ่ลึกปานใด
หึ
เรือลงน่าสิประมาณสอง จำนี่
เสามีเหลี่ยมบ่
อืม
ลองยิงเด้อครับพี่น้องผมอุ้ยบ่อนี่ยังไง
เดี๋ยว อุ้ยโดน
หึ
โดนครับไปแล้ว
โดดปะ
แม่นบ่น่าสิโดนอยู่เนาะ
โดดอยู่นะครับโอ้โดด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 โอ้ตัวมาหมุนที่ไหนไม่ไม่โดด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 อยู่ครับโดดอยู่หมุนจุดหมุนจุดเลยพี่น้องผม ถึงอยู่ครับถึงอยู่ถึงอยู่ นั่นครับนั่นนั่นนั่น มาเถอะเอาขึ้นเอาขึ้นมาเถอะ ฮึด
เป็นตาหลุดบ่
ฮะ
ได้ซ้ำบ่
จักได้เบิ่งบ่คัก เนี่ยมึงกี่ดีซะก่อนเป็นตาได้ซ้ำบ่ มันจะได้ซ้ำบ่หึ ว่ามันของอีหยังไงอยู่หั่น
อาทิตย์เขาเก็บอยู่
บ่
ของเครือบ่
มันไปหมุนใส่เขี้ยใหม่ รุดบ่ เอ้ยบ่รุดบ่รุดบ่รุดเอาไว้หั่นละเอาไว้หั่นละเดี๋ยวมีลูกมาอยู่เดี๋ยวบัดนั้นจังไปปลดเอา เนี่ยเอาไว้นี่พี่น้องบ่อไก่มีสองลูกอยู่ครับเดี๋ยวจัง บัดยามเมื่อยฮึหัว
อ้าวขาดซะแล้ว
ขาดซ้ำบ่ อ้าวขาดนี้ซ้ำพี่น้องผม
โอ้
โอ้ยเป็นหยังวะ บ่ได้ครับพี่น้องขาดนี้ล่ะ โอ้ยเสียดายครับพี่น้องผมตัวบักใหญ่นึง มาถ่ายติดตามกันไหมครับ พี่น้องครับเห็นปลาอยู่นี่ตัวนึงพี่น้องผม พี่น้องเห็นป่ะครับนี่ จมลงแล้วครับจมลงแล้ว โอ้ยจมลงแล้วครับ โอ้ยจมลงแล้วจมลงแล้ว
แม่ไปเกาบ่ติดอยู่
จัก ปูที่ตกน้ำ โดนครับโดนโดนโดนพี่น้องผม โดนครับ บอเตอร์มาหมุนขึ้นนี่แน่บอเตอร์
ตายข้างหน้าคือ
คอยสิคอยสิตกน้ำ อุ้ยไม้นี่ปลาไหลพี่น้องผม จะพลาดเนี่ยให้บอเตอร์หมุนขึ้นให้ก่อน
โดนบ่
โดนโดนโดน
โอ้โห เป็นตะลุดอีกบ่ล่ะ
จักเอาถึก
อุ้ยถึกมิ้นเว้ย
เดี๋ยวเอาซ้ำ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 ถึกถึกหน่อยนึง ว่าหันขาดไปแล้วพี่น้องบาดนี้พี่ดาวเตอร์ซ้ำแล้วก็พี่น้อง อันตรายครับโอ้ถึงนิดเดียวพี่น้องผมถึงนิดเดียวอีดีครับ
บ่ตกน้ำแต่คนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
อย่าให้เขาไปของเด้
มันเข่าแล้ว มันดึงบ่ได้บ่กล้าดึงอย่ามันอันนั้นอีก
ว่ามันขาดไปแล้วบ่
เอ้ย ขาดอีก ขาดอีดี
โอ้ย
ขาดอีกแล้วครับพี่น้องผมโอ้ยถือบ่เต็มจักเทื่อ
การขาด
ยิ่งแต่ปลาถิ่มซื่อๆโอ้ยโอ้ยเสียดายเอาไหมเอาไหม มีขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องผม นี่ ตื่นไปแล้วครับตื่นออกไปล่ะ ปลายังในจิ๊บครับ โดนครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพี่น้องผม โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว บาทนี่ มอเตอร์มาซอยแน่ โอ้ยขาดอีกแล้วเนาะอย่าเฝ้าขาดเด้อแต่ว่าตัวบ่ใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ
ปลาคอบ่
ปะคอปะคอ เดี๋ยวให้เบาเตอร์มาหมุนขึ้นให้ครับ โอ้ย
ถ้าได้หมุนฝาไว้ทางนี้ก็เลยโอ้ย
นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่
บ่ขาดอีกด้วย
จักขาดไปสองตัวแล้วพี่น้องผมเบาไก่ยิง
อย่าอย่าอย่าเกี่ยวอย่าเกี่ยวนะมึง
ขาดไปสองตัวแล้วครับเบาไก่ยิงมันนี่ ตัวนี้ขึ้นมาไหม
ตัวน้อยผัดบ่
ฮะ
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ดีอยู่
อยู่ดีอยู่บ่ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
มีรุดปอกแหลกมึงจะ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา นั่นเป็นปลาคอตัวน้อยครับตัวใหญ่สองตัวขาดไปเลยครับ ก็น้อยครับพ่น้อยได้คักปานใดได้พี่น้องใส่งามเลยครับ โอ้ย ใส่สวยครับผม กับพ่อแม่มันหน่อยปานใดธรรมดา ตัวงามครับตัวงามเอาถ่ายติดตามกันอีกครับ โอ้ไม้นี่ปลาไหลครับปลาไหลปลานี่ โอ้ยกระป๋องน้ำตัวบุกหัวใหญ่ วัวฟู เห็นเห็นได้ไหมเอานี่มาเกาะเอา บ่าวเตยยิ่งโดนอยู่ครับพี่น้องผม บ่าวไก่ หึ อยู่บ่ มันครับไงกุนกุนอยู่พุ่น อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ หึ
เป็นจังไดเราเป็นแต่บ่ได้ยิงอีกอยู่บ่
ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้
ขึ้นปืนทาไป
ดึงดึงดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา เบิ่งแผลเบิ่งกันนะ บ่าวไก่ก็ยิ่งขาดอยู่ซื่อนี่ตอนแรกพี่น้องผม คือเนียนแท้
ดึงขึ้นซอยกันได้นะครับว่า
ดึงขึ้นใส่กันแน่ได้
ยิงอีกแล้ว
เดี๋ยวบ่าวไก่ซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อย่านบ่ได้ครับเดี๋ยวบ่าวไก่ขึ้นปืนก่อนครับ
อีกสองตัวสามตัวเลย
ยิงซ้ำของบ่าวเตอนะครับพี่น้องผมแต่ที่ถือบ่ถือว่าจะยิงซ้ำ
เอาให้อยู่
นี่ๆอย่าทิ้ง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 
เอ้ย เลือดสาด
โดนบ่ล่ะ
โอ้ยคิดว่า
คิดว่าโดนว่าสันครับ
เลือดสาดกระเซ็นเลย
ยิงซ้ำ เดี๋ยวยังถ่ายที่ตามกันอีกทีนึงครับเอาปลาขึ้นมาก่อน นี่ครับปลาตัวนึงบ่าวเตอร์เพิ่นลงไปเอาลูกดอกครับลูกดอกขาดครับพี่น้องผม บ่าวไก่ที่ยิงปลาตัวนี้พี่น้อง อืม เป็นไหนล่ะ มิดจีดี สงสัยสิบ่ถือครับสายบ่วิ่งเลย บ่ถือกี่ดีครับพี่น้องผมโอ้ยเสียดายเสียดายเอาไหมครับเอาไหม เบาเตอลงไปเอาลูกดอกครับลูกดอกขาดปลากะขาดนี้ตัวที่ว่าเบาไก่ยิ่งซ้ำนะครับ มันของ ต้นเอียงก็ต้นไม้ยลาบหยักครับไม้ยลาบใหญ่ขาดเลยครับพี่น้องผม น้ำคมครับต้นนี้ ฮะ ของกระสอบเห็นลูกบ่ล่ะ โอ้ยอดบาเนี่ยมันของกระสอบครับพี่น้อง กระสอบเพิ่นเฮ็ดหน้าไฟนะครับ อ่ะจังถ่ายติดตามกันอีกครับเบาเตอร์ได้ลูกกระสุนขึ้นนะครับผม มีประคอขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องผม ยิ่งขาดไปสามตัวครับพี่น้องแต่เสียดายปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวมันขาด ยิ่งเมื่อกี้ก็ขาดครับเบาเตอร์กับเบาไก่ยิ่งซ้ำ ดึงขึ้นมา เออ บ่โดนครับบ่โดนอีกแล้ว ชนครับ โอ้ยขึ้นแล้วครับพี่น้องผม กำลังลอยมากครับกำลังลอยมากไกลๆนี่ครับ ปลากำลังลอยมากครับพี่น้องผม โดนครับ สายวิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว อึด อึด สิขาดอีกบ่บาทนี่ สายคือเศร้าแลนละบาทนี่ <laughs> เศร้าแลนล่ะ บอเตอร์บอเตอร์มันเศร้าแลนแล้วเอาปืนวางหันซะก่อน มาเบิ่งน้ำกันน่ะ ยิงลงนี่ครับพี่น้องผม เป็นแต่ได้ซ้ำอีกอยู่บ่หรือจังไดโอ้ย ยิงปลาเหมือนเป็นหยังจังเป็นจังสีน้ำพี่น้อง เดี๋ยวให้เบาเตอมา หมุนมันก็มันดึงไปละมันคือปืดบาทเดียวคือจังบ่แลนบ่วิ่งอีกสายไหม นี่เบาเตอร์ยิงพอเขาหน่อยก้อนตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้นี่ยิงเอาเจ้าบาทซะก่อนเอาสายแลนอยู่ยังยังแลนอยู่นี่ยิงพอเขาหน่อยตัวนี้ทาก้อนก็ได้นี่ เก็บซะก่อน นี่นี่พอเขาหน่อยตัวนี้นี่เห็นบ่นี่ อ่ะอ่ะ ยังยังอยู่
เออมันตื่นไปละ
มันตื่นไปแล้วบ่ เอาเอาปลาตัวนี้ มันสิได้ซ้ำบ่ กระตัวตึงอยู่ครับพี่น้องผม เดี๋ยวให้เบาเติมหมุนขึ้นมาเบิ่งก่อน มันสิเป็นจังไดมันสิได้ซ้ำกันอีกบ่
มันคือของมาของล่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ
ถึกใส่ล่ะ
เดี๋ยวนะถือเปี้ยงเดียวถือกระบาล
ถึก
เป็นตะลุดบ่ เห็นบ่แผล
อันบ่บ่หลุดดอกบ่หลุดบ่หลุด
เข่าหัวเนาะ
เขาหัวอยู่เขาอันนี้มันอยู่ นี่ครับพี่น้องผมปลา อยู่ตำแหน่งนั้นครับ
ว้าย
หึ
ว้าย
เป็นหยัง เป็นตะหลุดอีกบ่เย็นนี่
เอาไปก่อนนะ คนมีประวัติ
เดี๋ยวให้เบาเตอร์ซ้ำมึงซะก่อนพี่น้องผม เอ๊ะ บาทนี้ซ้ำบาทนี้อยู่บาทนี้อยู่แท้บาทนี้ โอ้ย มันดึงบ่ขึ้นน้ำพี่น้องผมมันติดอยู่ข้างล่างบาทก็บ่กล้าดึงคันดึงเดี๋ยวก็ย่านมันขาดอีกนะครับ ซ้ำอ่อนตัวเนาะ พี่จังได้เสียดายปลานั่นนี่มันดึงนั่นแต่ขนาดซ้ำยังติดใหม่อยู่
ยังติดขอนอยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อ่าเดี๋ยวตอนปลาขึ้นมาจังถารับชมกันอีกครับ มาแล้วเอาพาวเตอร์เอาไปไว้ เรียบร้อยแล้วครับ ใหญ่เติบอยู่เลยครับพี่น้อง
ยิงสองเทีย
ใส่หกเจ็ด ขีดพุ่นอันนี้ เอาถ่ายที่ตามกันอีกครับ อีกแล้วครับตัวนึง มาส่องเบิ่งอีกแล้ว มือนี้ยิงอย่างเดียวครับ บ่ไกล ถือบ่เนาะ โดนบ่ ฮะ ยิงยังเกาะ เอ้า บ่ไกลกระโดดครับพี่น้อง <laughs> บ่ไกลกระโดดบ่เตอร์กระโดดอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องพุ่น บ่เตอร์กระถืออยู่ทางพุ่นบ่ไกลโดนอยู่ครับที่แรกว่า ของผมว่าบ่โดนพี่น้องผม นั่น เพิ่นกำลังดึงขึ้นครับ ของบ่าวไก่กระโดดอยู่ครับเดี๋ยวบ่าวไก่หมุนขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อยังถ่ายติดตามกันอีกครับ ผมเรียบร้อยครับ เอาขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องผม เต็มเต็มครับ เข้าเต็มเต็มเลยติดตามรับชมกันอีกครับคุณของเบาเตอกับคุ้มโพสอยู่ทางคุณพี่น้องผม เบาไก่เอาปืน ที่นี่เบาเตอกับกุมอยู่ทางคุณ เบาเตอเยอะขึ้นเบ้อ ผุนของเพิ่นก็ได้ตัวนึงครับอยู่ผุน <laughs> โอ้ยิงกันหลายฉึบครับมือนี่อ่ะ ถ่ารุ่นกันดีครับกำลังสิยิงแล้วครับผมพี่น้องเบาเตอกับทำท่าแล้ว ได้ยิงบ่เนาะ จมแล้วครับว่าได้ยิงครับ เอาแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอายิงแล้วครับยิงแล้ว เบาเตอร์ยิงแล้วบ่ฮู้ว่าสิโดนบ่ เป็นไงเบาเตอร์ ยังดุนอยู่ครับ บ่โดนว่าสันพี่น้องผมเอาถ้าติดตามกันดีครับ อึด โดนครับโดน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วบอเตอร์โดนแล้ว ยิ่งแบบไกลแต่ว่าบ่มั่นใจว่าสิโดนเขาคักบ่คัก สงสัยสิได้ซ้ำอยู่บ่จักเบาเตอร์ บ่มั่นใจว่าสิโดนเต็มเต็มบ่แต่ว่ามันโอ้ยโอ้ย เย็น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  ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับพี่น้องสายเกือบเบิดหลอดยิ่งไกลหลาย
อุ้ย
ใส่เบิ่ง สายเกือบเบิดครับพี่น้องเดี๋ยวบ่หลายก่อ ลองเบิ่งเดี๋ยวให้เบาเตอร์สาวขึ้นมาสักก่อนครับพี่น้อง
อ้าว ชิบหายล่ะ
เอาเบาแวมมาเลยบ่
เอออยู่อยู่อยู่
ฮะ
อยู่อยู่อยู่
ห่วยโอ้ยอย่าบอกให้ตกใจหลาย ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องผมตัวนี้
ทกทก
ฮะฮะ อย่าสูมันเด้อ โอ้ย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 ตกใจตกใจ
อุ้ยในใหญ่ดีนักตึงๆเลย
ตัวนี้ใหญ่อยู่ตัวนี้ใหญ่อยู่ มันบ่ยอมเข้ามาไกลจักเทื่อครับผมก็เลยยิงระยะไกลไปเลยลองเบิ่ง
นักตึงๆเลย
เสียเบาเตอซ้ำอยู่โอ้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  โอ้โอ้โอ้เบาเตอ ถือใส่ล่ะ
ถือค้างจังว่ามันแห้ง
ถือหางบ่
สิได้ซ้ำอยู่ดอกคือ
นี่ครับลุงเหนียวลุงเหนียวอยู่นี่ ใส่ล่ะ
เดี๋ยวถือค้าง คือแต่ยกขึ้นบ่ได้พุ่นโอ
ซ้ำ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 เอาเอาเอาซ้ำซ้ำเอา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 ชั่วไปก่อนเอาชั่วโอ้เอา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  เอาเอาชั่วเอาชั่วไปก่อนเอาชั่วไปก่อน เอาชั่วไปก่อน เอาตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องผมปลาตัวนี้ ปึ๊ก ใช่ล่ะ เต็มเต็มงอนครับนี่เต็ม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  เต็มเต็มไหมล่ะเจ้า ดินดีนัก
ขึ้นอยู่ไกลบ่นี่
ขึ้นอยู่ไกลบ่ บ่ยอมเข้าไกลจักเถื่อพี่น้องผมปลาตัวนี้ เออยังแห้งอยู่ครับอืมเบาเตอใส่เต็มเต็ม
โอ้ยบ่ทะลุ
อุ้ย ฮะบุ้ยบ่ทะลุจังไดมันอันอันยิ่งใส่ดิน
บ่ บ่ห้อยสาย
มันอันนั้นมันดินเด้มันกระแทกดินก่อน อ่ะดึงขึ้นมามันแน่นอยู่หรอก ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อุ้ยปลาตัวใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ครับปลาตัวนี้ปุ้ยบักใหญ่หนึ่งบาทนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวสาธิตตามอีกครับ
เหยียบคอแอนเลย
ครับผมแบบใหญ่เลยครับนี่ปลาตัวเบาไก่ <laughs> ที่แหลกเบาเตอร์
เหยียบคอแอนเลย
เบื้องที่แหละครับคนละใส่เลยครับพี่น้องผม อู้ใหญ่กว่าแขนพี่น้องผมปลาตัวนี้ ใหญ่กว่ากำปั้นเบาไก่อีกครับใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ ปลาตัวนี้เบาเตอร์ซ้ำเขานี้ครับ บ่ไก่ยิงถึกใส่ล่ะ
ถึกนิดเดียว
ถึก ถึกหางครับถึกเข่านี่ทะลุบ่
ทะลุอยู่
ทะลุใส่นอ โอ้ยทะลุท้อง
บ่กล้าดึงขึ้นดอกจ้ะ
บ่กล้าดึงขึ้นย่านมันสีกเนาะสิได้มันปลาอันตัวใหญ่ ผู้ละใหญ่กว่าแขนเบาไก่เลยพี่น้องผมปลาตัวนี้
จับมันน่ะบอกไก่มดลูกออก
โอ้ยเป็นตะเห็ดแปะสะดีแต่แม่พี่น้องผม
เออ
มันๆแล้วครับมันๆแล้วมื้อนี้ โอ้ย
เขามือเจ้าของเมียงเลย
เสียบเจ้าของ เออปลาตัวใหญ่ครับวันนี้สวยๆครับมื้อนี้ มันๆครับโอ้ยปลา เจอไม้ยังมื้อแรงครับ
ไม่ตัวนึงไม่ตัวนึงไม่ตัวนี้คือกันตัวนี้คือกัน
ได้ล่ะ ตัวใหญ่คือกันพี่น้อง เร็ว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 ปดปดปดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวกลุ่มปดสักก่อนตัวใหญ่กับเขามาอีกแล้วครับอุ้ยปลาไม้นี่ปลาคอไหลครับพี่น้องถ่ายติดตามกันเด้อครับ
หายเลย
ครับผมพี่น้องเบาเตอยิ่งอยู่ผุนว่าโดนว่าสันพี่น้องผม เบาไก่ไทยว่าท่านเบาไก่ข้าแต่เนี่ยมึงทางพี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นดึงขึ้นมาถ่ารุ่นมึงน้ำเพิ่นพี่น้อง รุ่นระยะไกลนี่ล่ะ ได้ซ้ำบ่ <laughs> ฮะ ดู นี่ตึมๆเลยครับ เต็มๆครับปลาช่อนปลาช่อนบ่ ดึงขึ้นมานะครับ เออหวานๆอีกแล้วครับโอ้ยิงกันสนั่นโจเลยครับมือนี้ เดี๋ยวจังถาไปเบิ่งตอนสรุปผลรายได้กันเนาะครับเนาะถ้าติดตามกันครับ โดนครับโดนเต็มเต็ม โดนนะครับปลาคอน้อยครับ โดนนะครับนาน เรียบร้อยครับเรียบร้อย อุ้ยบ่ต้องซ้ำรุ่นนี้บ่ต้องซ้ำเขาเต็มเต็ม นาน มาแล้วมาแล้ว ลอยครับ ขึ้นมาแล้วเต็มเต็ม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้มครับโอ้ยมือนี้ยิงกันสนั่นจอเลยครับพี่น้องยิงแบบมวน จึ๊บนานโอ้ย ว่าตัวหน่อยกับบ่หน่อยได้ครับ ใส่สวยๆเลยครับ ปลาช่อนเข้าเต็มๆครับ ถ้าติดตามกันดีครับ ครับผมพี่น้องคำแล้วครับคำแล้วเบาไก่กับเบาเตอกับสิริไว้ออกเมื่อมาสรุปรายได้กันครับผม ว่ามื้อนี้เฮาได้จักตัวอู้ยิ่งกันแบบม่วนครับพี่น้อง แบบมั่นสนั่นจอเลยครับ นี่ รายได้ของเรา
เบิดแล้วเบิดแล้วเว้ย
นี่ครับนี่รายได้
อีกงามหนึ่ง
นี่อีกยามหนึ่งมาสันเบาเตอว่า
อ่าสู
นี่ ปลากระสูดก็ได้ครับ นี่อุ้ย นี่ ปลาสะโด ไม่ปลายังอีก ปลาคอ เฮ้ยยิ่งแบบมวนเลยครับมือนี่พี่น้องผม
แล้วก็สูตรนี้อีกตัวนึง
ใส่ปลาสูตรใหญ่อีกตัวหนึ่ง อุ้ย
เบิดแท้บาดนี้
จักตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวครับมือนี่ยิ่งกันแบบเมามันเลยครับก็เบาเตอมือนี่โอ้ย ขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามเบาไก่มาตลอดนะครับ มือนี้ก็ยิ่งกันแบบม่วนคือว่าน่ะพี่น้องใส่นี่ก็สี กิโล กิโลอยู่ครับกิโลกว่าเบาไก่ยิ่งเข่าหางมันครับยิ่งเข่าหางเลยให้เบาเตอเขามาซ้ำ บานนี้ มันได้ซ้ำอยู่สามตัวพี่น้องแต่ว่าก็ขาดนี้เบิดเลยครับพี่น้องน่าเสียดายมีกระเท่ามีกระรุ่นใหญ่ๆครับกระรุ่นประมาณตัวนี้แหละครับรุ่น
สามตัวฟาดสามตัว
แปดขีดเก้าขีดนี่แหละครับที่พลาดไปปลากระสูตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับงามอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับผมขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเบาไก่ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เบาไก่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผืนสวยๆของเบาเตอร์ ขมานคือกันครับแบบดีอ่าเบาเตอร์สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
โอ้แดดสีเหลืองงามแท้ สวัสดีครับผมไปแล้วครับยังอยู่บนสะพานนี่ละพี่น้องไม้นี่ละแบบเมามันเลยครับ มือหนาคลิปหนาพ้อกันไหมครับผม